เขาเกิดมาเพื่อคุยอยากได้อะไรก็ต้องลุยทุกเวลาทุกนาทีเพราะวูดดี้ เกิดมาคุย ถ้าอยากจะเจอก็ต้องตามถ้าอยากจะรู้ก็ต้องถามทุกเวลาทุกนาทีเพราะวูดดี้ เกิดมาคุย
Prius ที อาร์ ดี Sportivo โดดเด่นทุกการเคลื่อนไหว เร้าใจทุกการขับขี่ ใหม่ Being Eye Care สายตาดีสุขภาพตาแข็งแรง Yamaha Fiore หัวฉีด ประหยัดกว่าด้วยหัวฉีดอัจฉริยะ Yamaha เอ็ม เจ็ด Giftering Abalone คอลลาเจนในน้ำทับทิม นี่คือปรากฏการณ์
ก็อยากจะให้ คนที่ดูรายการนี้ รู้จักตัวฉัน อย่างแท้จริง
กระแส Talk of the Town เป็นกระทู้ในอินเทอร์เน็ตที่มีคนแนะนำและเข้าชมนับแสน นี่คือประวัติศาสตร์ จากการพระราชทานสัมภาษณ์เปิดพระหฤทัยอย่างตรงไปตรงมาครั้งแรก ที่คนไทยทั้งประเทศต่างตั้งตารอคอยและพูดถึง
ได้รับเป็น ข้อความผ่านมาทางบีบีว่าให้ชมช่องเก้าก็ได้เห็นเทปที่วูดดี้สัมภาษณ์พระองค์ท่านนะคะ
เขาบอกว่าการที่เราเป็นเจ้านายเดี๋ยวบางทีชีวิตมันสบายเหลือเกิน มีทุกอย่างเพียบพร้อม
อ๋อ รู้สึกว่าตลกดี เพราะว่าชีวิตฉันเนี่ย ถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่าเกิดเป็นเจ้า ต้องรับใช้ประชาชน
ซาบซึ้ง และสะเทือนใจคนไทยทั้งแผ่นดิน
เหตุการณ์ปีที่แล้ว ที่มีการเผาบ้านเผาเมืองกัน
พระเจ้าค่ะ
อันนั้นนำความทุกข์มาสู่พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จเหลือเกิน
วูดดี้ต้องขอบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดในหน้าที่สื่อมวลชนและผู้ดำเนินรายการ จากกระแสตอบรับการพระราชทานสัมภาษณ์ที่เรียกได้ว่าสะเทือนทุกวงการ
จริงๆอยาก แต่ว่า ยังไม่กล้าขออยากขอเวลาทีวีเขา วันละสิบนาที หลังข่าว อยากจะฉายหนัง พระราชกรณียกิจสั้นๆ ทุกวันทุกวันว่า สองพระองค์นี้ พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จทรงทำอะไรบ้าง
ท่านคือยอดคน เพราะว่า สิ่งที่ท่านพูดออกมาเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แสดงความยิ่งใหญ่เลยท่านกลับอ่อนน้อมในการที่แบบว่าท่านบอกว่าอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า อยากจะขอเวลาสั้นๆสักสิบนาทีเพื่อจะบอกถึงพระราชกรณียกิจของทั้งสองพระองค์ท่าน แต่ท่านบอกว่าแต่ท่านก็ไม่กล้า
พอพระองค์ได้มาออกรายการวูดดี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะเราก็ได้รู้แล้วโอเคณตอนนี้พระองค์ท่านดีขึ้นแล้วก็ปกติพระองค์ท่านจะไม่ค่อยได้ออกสื่อแล้วเราก็จะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงว่าพระองค์ท่านเป็นยังไงนะคะ
ว่าได้รู้จักท่านในแง่มุมที่มีความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าท่านเป็นเจ้าสมัยใหม่
อย่าใช้ราชาศัพท์มากนะเพราะว่าท่านเองไม่ค่อยรู้ราชาศัพท์ไปกันใหญ่อุรุนี่อะไร
อุรุแปลว่าต้นเขาพระเจ้าค่ะ
ในมุมมองของผมที่เป็นเด็กนะครับเป็นเยาวชนก็มองรู้สึกว่า เออท่านแบบว่าท่านเป็นแบบเป็นเจ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ต้องสบายหรือว่าอะไรเงี้ยมีคนดูแลเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือ ท่านเหนื่อยครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยท่านเยี่ยมหมู่บ้านชาวเขาเนี่ยแถวเชียงใหม่เนี่ยบางครั้งไม่มีทางไม่มีทางรถ เดินข้ามเขา บางทีเดินข้ามเขาเจ็ดแปดลูก
ดูสิ ท่านท่านเมตตากันขนาดนี้ท่านรักเราขนาดนี้ ทุกข์ของเราก็คือทุกข์ของท่านเราเหมือนลูกท่านเลย
สถานแผ่นดิน เมื่อผู้บัญชาการทหารบกสนองพระดำริเผยแพร่พระราชกรณียกิจในสถานีโทรทัศน์ พระดำริที่คนไทยน้อมใส่เกล้าใส่กระหม่อม
ถ้าคนไทยเรา แตกแยกกัน ศัตรูนอกเนี่ยจะทำลายเราง่ายมาก
ท่านเสียสละเพื่อคนไทยมามากนะครับเพราะฉะนั้น ผมเองในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็อยากให้ ทุกคนเนี่ย สามัคคีแล้วก็รักกันนะครับ
มีอีกคำถามหนึ่งพระพุทธเจ้าค่ะที่พระพุทธเจ้าเชื่อว่า คนไทยทั้งหลายเนี่ย รอคอย ในการขอพระราชทานสัมภาษณ์ครั้งนี้ นั่นก็คือ พระพลานามัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวตอนนี้ โดยทั่วไปท่านก็ได้ชื่อว่าหมอเขาก็บอกว่า normal แต่ท่านทรงพระดำเนินลำบาก เพราะตอนที่ท่านทรงพระประชวร เมื่อเกือบสองปีมาแล้วเมื่อเดือน กันยายนค่ะกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ท่านเริ่มประชวร ท่านไข้สูงมาก แล้วก็เป็นปอดอักเสบ แล้วก็ แพทย์ก็ถวายการเยียวยาเต็มที่ ท่านก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ท่านประทับบนพระแท่นในช่วงนั้นนี่เกือบเดือน แล้วบางครั้งก็ตามภาษาคนป่วยเวลาจะทำจับท่านทำกายภาพบนเตียงนี่ท่านก็ ไม่ค่อยยอมพวกเราก็ ก็ตื้อ
อืม
ไปไปไปนั่งตื้อกัน ก็ในที่สุดท่านก็ยอมทำ แต่ว่า รู้สึกว่าจะมีความ ไม่ยังไม่แข็งแรงของของกล้ามเนื้อ แถบแถบต้นขานั้นเวลาท่านจะนั่งลุกนี่ลำบาก แล้วตอนแรก ฉันไม่เข้าใจท่านแต่ตอนนี้เข้าใจเลยเพราะว่าตอนนี้หมอให้เริ่มหัดเดิน เวลาลุกเนี่ยต้องโหนอะไรทุกอย่างต้องใช้กำลังแขนโหน มันลำบากเหมือนกันแล้วเวลาเดินเนี่ยมันก็เจ็บ คิดว่าพระเจ้าอยู่หัวคงเจ็บเหมือนกัน ท่านก็เลยไม่ค่อยอยากเดินแต่ตอนหลังท่านท่านก็เดินท่านก็เดินได้แล้วแต่ท่านต้องจับบาคู่ แล้วก็ตอนนี้พระพลานามัย ทางด้านอื่นๆ ก็ ปกติดี มีจะมีก็เป็นหวัดเล็กๆน้อยๆ เป็นครั้งคราวซึ่งเป็นธรรมดาทุกคนก็เป็นหวัดกันทั้งนั้น
พระพุทธเจ้าค่ะ เชื่อว่าในห้องบรรทมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนที่มีเราเจ้านายทุกพระองค์เนี่ยได้มีโอกาสเสด็จเข้าไปเยี่ยมไข้เนี่ย ต้องถามว่าพระองค์ท่านใดที่จะต้องตรัสกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านถึงจะ ทรงยอมฟังและและเชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ ช่วยช่วยกันพูดผลัดกัน
ตัดกัน
แต่จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้เสด็จไม่ได้ไม่ใช่โค้ดว่าไม่ได้เสด็จไปเยี่ยมเพราะว่า
เอา
สมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระเทพและข้าพเจ้านี้ ค้างอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช นอนค้างมาปีกว่าแล้ว
ทุกวันนี้ยังค้างอยู่แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ทุกวันนี้ค้างอยู่ค่ะ สามสามองค์ด้วยกันคือสามคนด้วยกันเนี่ยค้างอยู่
อยู่ห้องชั้นเดียวกันทรงพัก
พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จสมเด็จพระเทพนี่อยู่ชั้นเดียวกันเพราะเป็นวอร์ดพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะมีห้องพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะมีห้องเล็กๆสมเด็จนี่อยู่ห้องเล็กมากสมเด็จพระเทพก็อยู่ห้องเล็กมาก
เล็กขนาดไหนครับ
เล็กค่ะเล็กแบบอึดอัดแล้วท่านต้องทั้งเสวยทั้งอะไรอยู่ในห้องนั้นนะมดอยู่ในห้องนั้น เออ certainly เล็กกว่าห้องนี้
เล็กกว่าห้องนี้แน่ๆเล็กกว่าห้องนี้ด้วยเหรอพระพุทธเจ้าค่ะ
เล็กห้องนี้ ค่ะ
โอ้โห แต่ละพระองค์ถวายอยู่งานอย่างไรบ้างพระเจ้าค่ะณปัจจุบัน
ก็ผลัดกันขึ้นเฝ้าอะค่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าบางทีท่านก็เหงา เอาแต่ตัวฉันเองไม่ได้อยู่ชั้นสิบหกท่านอยู่ชั้นสิบหก
พระเจ้าค่ะ
ตัวฉันเองเนี่ยอยู่ชั้นสิบห้า เพราะว่า เอ่อเป็นสตาฟของศิริราชทำงานที่ศิริราชค่ะ
พระเจ้าค่ะ
เพราะนั้นเป็นสตาฟของศิริราชก็เลยมีออฟฟิศอยู่ที่นั่น แล้วพอดี เจ้านายเขาทำ ห้องนอนไว้ให้เพราะว่าสมัยก่อนอยู่อีกตึกนึงอยู่ตึกสรีระ อยู่ตึกสรีระนี่ ก็ ไม่มีเตียงหรอก แต่มีโซฟาอยู่ตัวซึ่งเหยียดขาเข้าไม่ได้ซ้ำแต่ว่า ข้าพเจ้า เหนื่อยบางครั้งเหนื่อยทำงานเหนื่อยทั้งวันและเสร็จแล้วรู้ว่าถ้ากลับห้าโมง แบบเวลาราชการนี้ จะต้องไป จอดรถอยู่บนสะพานลอยฟ้าที่จอดรถลอยฟ้าคือสมัยก่อนคือสะพานพระปิ่นเกล้า
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาสะพานพระรามแปดนี่ง่ายขึ้นเยอะ